สวัสดีค่ะทุกคน คดีวันนี้เกิดที่สหรัฐอเมริกา คดีเกิดในปี 2002 ที่รัฐมิสซูรี ผู้เกี่ยวข้องในคดีนี้ ชอนแฮนแบ็ก เขาเป็นเด็กชายอายุ 11 ขวบ ชอนเป็นเด็กที่ชอบผจญภัย เขาชอบเล่นวิดีโอเกม เขาเป็นเด็กร่าเริงเหมือนเด็กในวัยเดียวกัน ชอนมีความฝันเมื่อเขาโตขึ้น เขาอยากเป็นโปรแกรมเมอร์คอมพิวเตอร์ พ่อแม่ของชอนได้เลิกลากัน และแม่ของชอนแต่งงานใหม่ พ่อเลี้ยงของชอนเขาเป็นคนดีมาก เขาเลี้ยงชอนมาตั้งแต่ชอนยังเป็นเด็ก ในวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคม ปี 2002 ชอนได้ขี่จักรยานออกไปหาเพื่อนที่ชื่อแพทริก ซึ่งบ้านของเพื่อนคนนี้อยู่ห่างจากบ้านของชอนแค่ครึ่งไมล์ แต่ชอนต้องขี่จักรยานขึ้นไปบนทางหลวงเพื่อจะไปบ้านของเพื่อนคนนี้ ก่อนขี่จักรยานออกจากบ้าน ชอนได้บอกแม่ไว้ว่าเขาจะกลับมาบ้านก่อน 5 โมงเย็น ชอนเขาเป็นเด็กดี ไม่ว่าเขาจะออกไปที่ไหน เขาจะบอกแม่ไว้ก่อนเสมอ แต่เมื่อถึงเวลา 5 โมงเย็น ชอนยังไม่กลับมาถึงบ้าน ผู้เป็นแม่เธอรู้ได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ เพราะข้างนอกจะเริ่มมืดและชอนเป็นเด็กที่กลัวความมืดมาก ชอนจะไม่ออกไปข้างนอกและกลับบ้านมืดเพียงคนเดียว และถ้ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเขาจะกลับบ้านผิดเวลา เขาจะโทรบอกแม่ก่อนเสมอ แต่ครั้งนี้ชอนหายไป เขาไม่ได้โทรมาบอกแม่ ดังนั้นแม่ของชอนจึงโทรศัพท์ไปที่บ้านของเพื่อนที่ชื่อแพทริก แต่เมื่อแพทริกรับโทรศัพท์ เขาได้บอกแม่ของชอนว่าชอนไม่ได้มาหาเขาที่บ้าน และเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชอน แต่ชอนไม่ได้มาหาเขาที่บ้านวันนี้ แม่ของชอนจึงโทรศัพท์ไปถามเพื่อนคนอื่นๆของลูกชาย แต่ชอนไม่ได้ไปพบเพื่อนคนไหนเลย ผู้เป็นแม่จึงได้รีบโทรศัพท์หาสามีของเธอ พวกเขาเริ่มออกค้นหาชอนไปทั่วเมือง พ่อแม่ได้ออกค้นหาทุกที่ที่คาดว่าชอนจะไป ทั้งตามสนามเด็กเล่น สถานที่ต่างๆที่เด็กไปเล่นบาสเกตบอล และตามร้านค้าต่างๆทั่วชุมชน แต่พวกเขาก็ไม่พบตัวชอน พ่อแม่จึงได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเรื่องเด็กหาย การค้นหาชอนจึงได้เริ่มต้นทันที ทั้งอาสาสมัครและเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนช่วยกันออกค้นหาเด็กชายวัย 11 ขวบที่หายตัวไป มีการทำโปสเตอร์รูปของชอนติดประกาศไว้ทั่วชุมชน เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครพวกเขาได้ออกค้นหาทั้งในป่าทางหลวงแม่น้ำลำธาร มีการนำสุนัขตำรวจและเฮลิคอปเตอร์เข้ามาช่วยกันค้นหาตัวชอน สุนัขตำรวจได้พาเจ้าหน้าที่มาถึงบนทางหลวงที่ชอนหายตัวไป หลังจากนั้นสุนัขก็ไม่ได้กลิ่นของชอนอีกเลย เหมือนกับว่าชอนได้หายตัวไปบนทางหลวงแห่งนี้ ครั้งสุดท้ายชอนใส่เสื้อผ้าสีส้มสดใส พยานคนหนึ่งได้ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่า ในวันที่ชอนหายตัวไปเขาเห็นรถยนต์สีแดงวิ่งอยู่บนทางหลวง จนในที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจพบรถยนต์สีแดงคันดังกล่าวเป็นผู้หญิงขับ เธอได้บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเธอไม่รู้จักกับชอนและเธอไม่เคยมีความคิดที่จะลักพาตัวเด็ก จากการตรวจค้นรถและบ้านของหญิงคนดังกล่าว เจ้าหน้าที่ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ 1 ปีผ่านไปได้มีการตั้งมูลนิธิชอนขึ้นเพื่อช่วยกันค้นหาชอน ซึ่งพวกเขาหวังว่าจะได้เจ้าหน้าที่อาสาสมัครเพิ่มขึ้นเพื่อช่วยกันในการค้นหาตัวชอน เพราะตลอดเวลาที่เริ่มค้นหา ผู้คนเริ่มเชื่อว่าชอนเขาน่าจะเสียชีวิตแล้ว มีการตั้งรางวัล 200,000 เหรียญสำหรับใครก็ตามที่ให้เบาะแสจนนำไปสู่การพบตัวชอน พ่อแม่ของชอน พวกเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแล้ว พวกเขาจึงลองไปหาหมอดู หมอดูได้บอกกับพ่อแม่ของชอนว่าชอนนั้นเขาได้เสียชีวิตไปนานแล้ว เมื่อพ่อแม่ของชอนได้ยินหมอดูบอกแบบนั้น พวกเขาต่างไม่เชื่อ หลังจากนั้นพ่อแม่ของชอนก็ไม่เคยคิดจะไปดูหมอดูอีกเลย พ่อแม่อาสาสมัครและเจ้าหน้าที่พวกเขายังคงออกค้นหาตัวชอน แม้ความหวังมันจะไม่มีเหลือเลยก็ตาม เวลาได้ผ่านไป 4 ปี 3 เดือนต่อมา เด็กชายอีกคนเขาได้ถูกลักพาตัว ซึ่งมันอยู่ห่างจากการลักพาตัวครั้งแรกออกไปเกือบ 50 ไมล์ มีเด็กชายอายุ 13 ปี เขาชื่อเบน โอนบี เบนได้หายตัวไปในวันที่ 8 มกราคม ปี 2007 และเบนนั้นเขามีลักษณะคล้ายกับชอนมากตอนเด็ก แต่เบนมีอายุ 13 ปี ในตอนที่ชอนถูกลักพาตัวเขามีอายุ 11 ขวบ ในวันที่เกิดเหตุเบนเลิกเรียนเขาลงจากรถประจำทาง แล้วเขาได้หายตัวไปเบนไม่เคยกลับถึงบ้านอีกเลย เมื่อเลยเวลากลับบ้านของเบนพ่อแม่ของเขาจึงรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที เพราะเบนไม่ใช่เด็กเหลวไหลและเกเร เบนจะกลับบ้านตรงเวลาตลอด เบนชอบกลับบ้านมาอ่านหนังสืออยู่ในห้อง และที่สำคัญเบนไม่ได้บอกพ่อแม่ว่าเขาจะแวะไปบ้านเพื่อน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกประกาศแจ้งเด็กหายทันที เจ้าหน้าที่ได้ออกแจ้งทุกคนในชุมชนว่าใครก็ตามที่เห็นเบน ให้ช่วยเข้ามาแจ้งเบาะแสกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ จนกระทั่งมีเด็กชายเขามีอายุ 15 ปี เขาชื่อว่าไมเคิล ไมเคิลได้ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่าเขาลงรถประจำทางคันเดียวกับเบน เมื่อลงจากรถประจำทางไมเคิลได้เดินไปที่รถยนต์ของเขาเพื่อขับรถกลับบ้านต่อ ในระหว่างที่ไมเคิลนั่งอยู่ในรถตัวเอง เขาสังเกตเห็นรถบรรทุกนิสสันสีขาวรุ่นปี 1991 รถคันนั้นได้ขับตามหลังเบนไป แต่ในตอนนั้นเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากจนกระทั่งมาเห็นประกาศคนหาย ซึ่งรูปของเด็กที่อยู่ในประกาศคนหายนั้นคือรูปของเบน เด็กที่ลงรถประจำทางป้ายเดียวกับเขา ในตอนนั้นพวกเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่เชื่อที่ไมเคิลบอกมากนัก พวกเจ้าหน้าที่จึงขอให้ไมเคิลเข้าเครื่องจับเท็จ และไมเคิลก็ผ่านเครื่องจับเท็จมาได้ เจ้าหน้าที่จึงหาข้อมูลรถบรรทุกสีขาวที่ไมเคิลให้ข้อมูลไว้ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจออกสอบถามผู้คนในเมือง พวกเขาบอกเจ้าหน้าที่ว่าเคยเห็นรถลักษณะแบบนี้ เมื่อเกือบ1 เดือนที่แล้ว ชุมชนนี้เป็นชุมชนเล็กๆ ผู้คนจึงสังเกตเห็นรถลักษณะแปลกๆ ที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน แต่พวกเขาก็ไม่รู้ว่ารถคันนั้นเป็นรถของใคร มีการนำโปสเตอร์ประกาศการหายตัวไปของเบนและรถต้องสงสัยไปติดไว้ทั่วเมืองและในเมืองใกล้เคียง จนกระทั่งมีชายคนหนึ่งเขาชื่อไมค์เขาทำงานอยู่ในร้านพิซซ่าแห่งหนึ่ง เขาได้บอกเจ้าหน้าที่ว่าเขาจำรถคันนั้นได้เพราะรถคันนี้เป็นรถของเพื่อนร่วมงานของเขาเอง และในช่วงเกิดเหตุเพื่อนร่วมงานคนนั้นไม่ได้มาทำงาน และเขาก็ไม่ได้โทรมาแจ้งการลา ซึ่งไมค์คิดว่าเรื่องนี้ค่อนข้างน่าสงสัยและเขารู้สึกว่าเขาต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ จริงๆแล้วในบางครั้งเขาก็คิดว่าหรือเพื่อนร่วมงานคนนี้เขาจะเป็นผู้ร้ายลักพาตัวเด็ก พวกเจ้าหน้าที่สืบจนได้ข้อมูลว่าชายต้องสงสัยคนนี้เขาพักอยู่ในอพาร์ตเมนต์ในเคิร์กวูด เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงพวกเขาเห็นรถต้องสงสัยมันจอดอยู่ในลานจอดรถหน้าอพาร์ตเมนต์ เจ้าหน้าที่จึงได้เริ่มสอบถามผู้คนแถวนั้นว่ารถคันนี้เป็นของใคร และในขณะนั้นเจ้าของรถคันดังกล่าวเขาได้เดินออกมาทิ้งขยะพอดี เจ้าหน้าที่จึงได้เริ่มสอบถามเขา แต่เขาได้ปฏิเสธการตอบคำถามของพวกเจ้าหน้าที่ จากนั้นเขาก็ขอตัวเดินเข้าห้องไปทันที เจ้าหน้าที่คิดว่ามันน่าสงสัยเป็นอย่างมาก เจ้าหน้าที่ยังเฝ้าดูเขาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์จนชายคนนั้นได้ขับรถออกไปทำงานที่ร้านพิซซ่า เจ้าหน้าที่สืบจนได้รู้ว่าชายเจ้าของรถคันนี้เขาชื่อไมเคิลเจเดฟลิน เขามีอายุ 41 ปีในขณะนั้น พวกเจ้าหน้าที่ได้ตามเขาไปถึงร้านพิซซ่า เจ้าหน้าที่จึงได้ส่งเจ้าหน้าที่หญิงเข้าไปสอบถามและพูดคุยกับไมเคิล เพราะเจ้าหน้าที่เชื่อว่าชายคนนี้ต้องเป็นคนร้ายในคดีนี้อย่างแน่นอน เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปแสดงตัวและเธอได้บอกไมเคิลว่าจะขอตรวจค้นรถของเขาได้ไหม ไมเคิลดูตกใจแต่เขาก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้เริ่มสอบถามไมเคิลเกี่ยวกับเบน แต่ไมเคิลได้พูดว่าเขามีลูกชายอยู่หนึ่งคนเขาชื่อชอน เจ้าหน้าที่เริ่มแปลกใจเพราะจากประวัติของไมเคิลเขาไม่เคยมีลูกมาก่อน เจ้าหน้าที่ได้บอกไมเคิลว่ารอยล้อรถของคุณเป็นรอยเดียวกับที่พบในที่เกิดเหตุที่เบนถูกลักพาตัว หลังจากนั้นไมเคิลก็เริ่มร้องไห้และเขาพูดว่าเขาทำสิ่งไม่ดี เจ้าหน้าที่เริ่มกลัวว่าไมเคิลเขาอาจจะทำร้ายเหยื่อไปแล้ว เจ้าหน้าที่ได้ถามไมเคิลจนได้รู้ความจริงว่าจริงๆแล้วชอนคือเด็กที่หายตัวไปเมื่อ 4 ปี 3 เดือนก่อน และล่าสุดคือเบนเขาได้ถูกลักพาตัวไป 4 วันก่อน เจ้าหน้าที่จึงได้บอกให้ไมเคิลพาพวกเขาไปหาชอนและเบน ซึ่งในตอนนั้นพวกเจ้าหน้าที่ทุกคนคิดว่าทั้งคู่น่าจะเสียชีวิตแล้ว เมื่อไมเคิลพาเจ้าหน้าที่ตำรวจกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขา ไมเคิลเปิดประตูห้อง เมื่อเจ้าหน้าที่เดินเข้าไปภายในห้อง พวกเขาพบชอนและเบนทั้งคู่กำลังนั่งเล่นวิดีโอเกมอยู่ เมื่อทั้งคู่เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ พวกเขามองมาที่เจ้าหน้าที่ด้วยความดีใจ เรื่องนี้ได้สร้างความแปลกใจให้เจ้าหน้าที่เป็นอย่างมาก ว่าพวกเขาทั้งคู่ยังมีชีวิตอยู่ เบนในตอนนั้นเขารีบวิ่งเข้าไปกอดพวกเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที พวกเจ้าหน้าที่บอกชอนและเบนว่าไม่เป็นไร พวกคุณทั้งคู่ปลอดภัยแล้ว ชอนในตอนนั้นเขาได้แต่นั่งนิ่งเป็นเวลากว่า4 ปีกว่า มันยาวนานมากสำหรับเขา จนเขาเริ่มหมดหวัง เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีใครสามารถเข้ามาช่วยเขาได้ เขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะออกไปจากห้องนี้ได้ ทางเดียวที่เขาจะรอดคือชอนคิดว่าเขาต้องเข้มแข็ง เขาต้องหาทางเอาชีวิตรอดมาหลายครั้ง แต่ในตอนนี้มีคนมาช่วยแล้ว สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกดีใจ ตกใจและแปลกใจ ชอนและเบนได้รับความช่วยเหลือและพวกเขาสามารถมีชีวิตรอด ซึ่งเหยื่อลักพาตัวหลายรายไม่สามารถรอดชีวิตเหมือนทั้งคู่ เจ้าหน้าที่รีบโทรแจ้งครอบครัวของชอนและเบน ทั้งสองครอบครัวรีบมาที่สถานีตำรวจ เมื่อพวกเขาได้เห็นชอนและเบน พวกเขาร้องไห้และเข้าสวมกอดอย่างไม่อายใคร เสียงร้องไห้ระงมไปทั้งโรงพัก แม้แต่เจ้าหน้าที่ยังแอบร้องไห้ไปกับพวกเขาด้วย พวกเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนรู้สึกดีใจมากที่สามารถช่วยชีวิตเหยื่อทั้งคู่ออกมาได้ คดีลักพาตัวเด็กไม่ว่าจะเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายนะทุกคน คนร้ายมีจุดประสงค์เพื่อล่วงละเมิด ชอนเป็นหนึ่งในเหยื่อ จนเวลาผ่านไป4 ปีกว่า ไมเคิลบอกชอนว่าเขาเริ่มเบื่อชอนแล้ว เขาต้องการคนใหม่ที่อายุน้อยกว่าชอน ชอนไม่ต้องการให้ไมเคิลไปทำร้ายเด็กคนอื่น ชอนได้ขอร้องไมเคิลว่าได้โปรดอย่าทำ จับเขาไว้คนเดียวเถิด อย่าไปทำเด็กคนอื่นอีกเลย แต่ไมเคิลเฉยๆ จากนั้นเขาได้พาตัวเบนกลับมาที่บ้านด้วย เบนมาในสภาพร้องไห้ เขาเดินเข้ามาในห้อง ชอนได้เดินเข้าไปกอดปลอบเบนไว้ ตลอดเวลา4 วันที่เบนถูกลักพาตัวมา ชอนจะเข้ามาปกป้องเบนจากไมเคิลตลอด และเมื่อไมเคิลจะเข้าไปทำร้ายเบน ชอนได้เข้าไปขวางไว้ และโชคดีมากที่เขาต้องทำแบบนั้นแค่4 วันเท่านั้น เพราะถ้านานไปกว่านี้เขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะปกป้องเบนได้นานขนาดไหน ไมเคิลถูกจับกุมตัวทันที จากการตรวจเช็คประวัติย้อนหลังของเขา ไมเคิลไม่เคยมีประวัติก่ออาชญากรรมมาก่อน ไมเคิลให้การรับสารภาพในสิ่งที่เขาทำ ไมเคิลบอกว่าที่เขาทำไปเพราะเขาเหงา ไมเคิลถูกตัดสินแล้วว่ามีความผิดจริงในข้อหาลักพาตัวและล่วงละเมิด เขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ในวันที่ 9 เมษายน ปี 2011 ไมเคิลถูกทำร้ายโดยเพื่อนนักโทษด้วยกัน เพราะนักโทษคนนั้นเขาเกลียดพวกชอบทำร้ายเด็ก แต่ไมเคิลรอดชีวิตมาได้เพราะผู้คุมได้เข้ามาห้ามพวกเขา ส่วนเบนนั้นเขาได้กลับไปใช้ชีวิตและไปโรงเรียนตามปกติ ปัจจุบันเบนเรียนจบปริญญาตรีและปัจจุบันเขาทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ ส่วนชอนนั้นหลังจากนั้นเขาได้เข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยเขาเลือกเรียนด้านสังคมสงเคราะห์ เพราะชอนต้องการช่วยเหลือเหยื่อและผู้คนที่ถูกทำร้าย ชอนได้เข้าร่วมกับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเพื่อสร้างกำลังใจและสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับเหยื่อทุกคนที่ถูกทำร้าย และชอนยังได้สักข้อความไว้เป็นเครื่องเตือนใจ ว่าเขาเคยถูกทำร้ายแต่เขาก็สามารถรอดชีวิตมาได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคน